โอเคค่ะ นี่เราเตรียมวัตถุดิบของเราไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า นี่ก็คือมาม่าเนาะ มาม่าเกาหลีน้ำซอสสีดำเนาะจ้า แล้วก็อันนี้เป็นเบคอน แล้วก็ หอมใหญ่หั่นเต๋านะคะ แล้วก็มีแครอทหั่นเต๋า เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยจ้า
ต่อไปขอรวนเบคอนเด้อจ้า ไผมักแบบกรอบๆก็รวนแบบว่าเจียว เจียวให้มันกรอบเด้อค่ะ เขาเอิ้นจี่เบคอนแม่นบ่แบบนี้ บ่ต้องกรอบหลาย แล้วก็ใส่ หอมใหญ่กับ แครอทลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดให้พอแค่ผักสุกแค่นั้นก็พอแล้วเด้อจ้ะ ใส่น้ำต้มเส้นลงไปนิดนึงเลยจ้ะ เห็นบ่เห็นบ่ นี่ค่ะ โอเค สุกเป็นที่เรียบร้อย ใส่ได้แล้วค่ะ นี่นี่นี่
ต้มน้ำมาเดือดแล้วนะคะ แล้วเราก็สิใส่เส้น มาม่าเราลงไปเลย แล้วก็ เราสิต้มใช้เวลาต้มประมาณห้านาทีเด้อค่ะ น้ำนี่ใช้น้ำประมาณครึ่งลิตรถึงหกร้อยมิลลิลิตร ห้าถึงหกร้อยมิลลิลิตรเนาะจ้ะ ต้มไว้ประมาณห้านาทีเนาะจ้ะเนาะ
นี่จ้า ห้านาทีแล้ว ครบห้านาทีแล้วนะคะ ปิดไฟ แล้วเราก็สิไปเอา เส้น เทน้ำออกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้มันสิเป็นน้ำซอสมาในซองเลยนะจ๊ะ เป็นซอสดำ บีบลงไปให้หมดเลย โอเค มา น้ำซอสดำเฮาจั่งซี้แม่นบ่ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย นี่ค่ะ เห็นบ่ ถ้าไผสิใส่ถ้วยนี่ก็ใส่ได้เลย แต่ว่าเพื่อความสวยงามนะคะ เปลี่ยนจานนิดหน่อย นี่ บ่หลงเหลือความเป็นหมี่ดำแม่นบ่ เหลือแต่ความเป็นเบคอนจ้ะ นี่เสร็จเรียบร้อยเป็นตากินบ่จ้า โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปกินละเด้อจ้า ตอนกินบ่ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้า อันนี้ถ่ายให้เบิ่งแต่ตอนเฮ็ดเด้อ